วาง ที่หนึ่งนซีมที่สองดอน ที่สามเติ้ง ที่สี่เจเจที่ห้าต้า ที่หก บูมที่เจ็ด มาร์ทที่แปด ลัน ที่เก้า นักเรียน เตอร์คนสุดท้ายนะครับ เก่งมากครับ